คอลลาเจนโปรตีนแห่งความงาม คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย คือมีปริมาณถึงหนึ่งในสามของโปรตีนทั้งร่างกาย ผลงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นพบว่าการรับประทานคอลลาเจนเปปไทด์อย่างต่อเนื่อง มีผลให้ผิวหนังมีการอุ้มน้ำมากขึ้น มีการผลิตเส้นใยคอลลาเจนใต้ผิวหนังเพิ่มขึ้น ผลิตสารไฮยาลูโรนิกแอซิดใต้ผิวหนังมากขึ้น และผลิตองค์ประกอบซึ่งช่วยในการอุ้มน้ำใต้ชั้นผิวหนังแท้เพิ่มขึ้นด้วยริ้วรอยบนใบหน้าของคนเราเกิดจากการเสื่อมสลายของชั้นคอลลาเจนใต้ผิว ซึ่งมีปริมาณที่ลดลงอย่างมากหลังจากมนุษย์มีอายุได้ สิบแปด ปี การเติมเต็มคอลลาเจนให้กับผิวเพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอยใหม่และเพื่อลดริ้วรอยเดิมเป็นสิ่งจำเป็น และเนื่องจากคอลลาเจนเป็นโปรตีนที่มีขนาดของโครงสร้างโมเลกุลใหญ่มากไม่สามารถซึมผ่านผิวหนังได้ด้วยการทาวงการแพทย์จึงใช้คอลลาเจนเสริมความงามและลดริ้วรอยในสองรูปแบบเท่านั้น คือการฉีดลงใต้ผิวหนังชั้นหนังแท้เพื่อเติมเต็มชั้นคอลลาเจนที่ยุบตัวลงไป หรือการรับประทานคอลลาเจนเสริมเพื่อเป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นหนังแท้และเสริมสร้างคอลลาเจนโปรตีนให้กับร่างกายประโยชน์ด้านอื่นๆของคอลลาเจน นอกจากจะเป็นโครงสร้างหลักของผิวหนังและเป็นโปรตีนแห่งความงามที่ช่วยลดเลือนและป้องกันริ้วรอยแล้ว คอลลาเจนยังเป็นส่วนประกอบหลักของเนื้อกระดูกและกระดูกอ่อน โดยที่คอลลาเจนมีปริมาณถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อกระดูก ภาวะกระดูกพรุนและกระดูกเสื่อมไม่สามารถรักษาได้ด้วยการรับประทานแคลเซียมเสริมแต่เพียงอย่างเดียว จำเป็นต้องได้รับคอลลาเจนในปริมาณที่เพียงพอด้วย คอลลาเจนช่วยปกป้องภาวะกระดูกพรุนข้อต่อเสื่อมให้ผลดีกับผู้ป่วยข้ออักเสบรูมาตอยด์ คอลลาเจนยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของผนังหลอดเลือด จอตาและเส้นเอ็นต่างๆทั่วร่างกาย การรับประทานคอลลาเจนเสริมเป็นประจำยังช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ลดความดันโลหิตและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตได้ด้วย เนื่องจากผมและเล็บคือหนังกำพร้าที่เปลี่ยนรูปไป การรับประทานคอลลาเจนเสริมจะบำรุงสุขภาพเส้นผมทำให้ผมไม่หลุดร่วงง่าย เส้นผมหนาขึ้นและยาวเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้เล็บมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เปราะหักง่าย คอลลาเจนยังช่วยซ่อมเสริมรักษาแผลในกระเพาะอาหาร และให้ผลดีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งอีกด้วยมีการนำคอลลาเจนโปรตีนมาช่วยในการลดน้ำหนัก ซึ่งให้ผลเป็นอย่างดี โดยการรับประทานก่อนนอนขณะท้องว่าง ห่างจากอาหารมื้อสุดท้ายประมาณ สาม ชั่วโมง คอลลาเจนจะทำงานร่วมกับกรดฮอร์โมน ซึ่งหลั่งขณะนอนหลับทำหน้าที่ดึงไขมันสะสมภายในร่างกายมาเผาผลาญ ทำให้เกิดพลังงาน นำคอลลาเจนโปรตีนไปซ่อมแซมร่างกายและผิวพรรณขณะนอนหลับได้